วันนี้เราก็จะมาต่อจากคลิป ลอฟท์ เมทัลลิค ที โอ เอ นะก็มีคำถามจากท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาเยอะมากว่า ครับสีรุ่งรวีสวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับทินซ่านะครับทินซ่าพาดูสีนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อจากคลิป ลอฟท์ เมทัลลิค ที โอ เอ นะครับก็มีคำถามจากท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาเยอะมากว่าผนังผนังบ้านเก่าเนี่ยทาสีไปแล้วแต่อยากทำ ลอฟท์เนี่ยทาทับได้เลยไหมต้องขัดสีเก่าออกก่อนไหมนะครับต้องรองพื้นไหมนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูครับเรามีตัวอย่างผนังเก่านะครับโอเคนี่ก็เป็นผนังเก่าของเราเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำเนี่ยครับตัว ที โอ เอ Metallic ลอฟท์นะครับอันนี้ช่างโดนะครับตัวช่วยนะครับช่างโดสีรุ่งรวีนะครับ เนี่ยมาดูใกล้ๆครับผนังผนังนี้มีการทาสีแล้วนะครับผมแต่ว่า สีเนี่ยก็สภาพยังดีอยู่ ไม่เป็นฝุ่นชอล์กนะครับเราจะดูยังไงว่าสียังสภาพดีอยู่ก็คือเรามือลูบดูนะครับว่า อ่ามีฝุ่นเป็นผงขาวๆติดมือมาไหมนะครับถ้าอย่างเงี้ยก็แสดงว่าสียังสภาพดีอยู่ก็สามารถทา ลอฟท์ ที โอ เอ ตัวนี้ได้เลยนะครับแต่จะต้องขัดพื้นผิวทำความสะอาดก่อนนะครับส่วนผนังนะครับที่เสื่อมสภาพมากๆมากๆนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับเราก็จะแนะนำนะครับให้ขัดหรือขูดลอกสีเก่าออกก่อนนะครับแล้วก็ทำความสะอาดฝุ่นออกนะครับผมแล้วก็ทาด้วยน้ำยากันเชื้อรากันตะไคร่น้ำอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ค่อยลงรองพื้นปูนเก่าก่อนนะครับถึงลงสีตัวลอฟตัวนี้ได้นะครับส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับสำหรับบ้านใหม่เลยผนังผนังปูนใหม่ๆเลยนะครับก็ ไม่จำเป็นต้องรองพื้นนะครับผมก็แนะนำทิ้งปูนให้แห้งอย่างน้อย ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด วันหรือหนึ่งเดือนนะครับผมก็สามารถ ลงสีลอฟ ที โอ เอ ตัวนี้ได้เลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยครับก่อนอื่นนะครับเราก็มาดูพื้นผิวผนังที่เราจะทำก่อนนะครับเดี๋ยวลองเข้ามาดูใกล้ๆนะครับผนังเก่าตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะไม่เรียบนะครับเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับกับตรงนี้เลย ถ้าให้แนะนำนะครับก็จะให้ทำการฉาบ skim นะครับเป็นปูนฉาบบางก่อนนะครับสำเร็จรูปนะครับเพื่อปรับพื้นผิวให้เรียบนะครับเพื่อที่เราจะได้ทำงานสีลอฟเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่เปลืองเนื้อสีนะครับแต่ถ้าลง skim ไม่เป็นอยากทาทับเลยล่ะได้ไหมทาได้ครับแต่ก็อาจจะต้องเปลือง ตัวเนื้อสีนี้หน่อยเพราะว่าจะต้องเอาเนื้อสีลอฟเนี่ย มาปรับพื้นตรงนี้นะครับก็จะต้องใช้สีเยอะหน่อยนะครับก็อาจจะเปลืองสีแค่นั้นเองแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำอ่าสีนะครับก็อันนี้ก็เป็นตัวเก่าจะเป็นเบอร์ เอ็ม ซี แปดแปดแปด นะครับสี Metallic Copper นะครับหรือว่าเป็นสีทองแดงนะครับตัวนี้ อันนี้ก็เก็บไว้ได้นานนะครับถ้าเอาออกมาใช้อีกรอบก็แนะนำให้ เทใส่ถังเลยแล้วก็เอาสว่าน นะครับปั่นสี ให้เนื้อสีละเอียดนะครับโอเคขั้นตอนการทำลุยเลยครับ อ่าทำไมต้องปาดตรงที่เป็นแผลก่อนครับอย่างเงี้ย
อันนี้เหรอครับอันนี้ถ้าผนังเราไม่ได้ skim เนาะเราถ้าเราใช้ตัวนี้ปรับพื้นผิวเราเราเราก็ต้องมาลงตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้มันจะหนากว่าเพื่อนถ้าเราจะปรับถ้าเราใช้ล้อปรับพื้นนะครับเราต้องมาลงเก็บตรงนี้ก่อน
อ่า โอเค อ๋อครับถ้าไม่ในกรณีที่ไม่ได้ใช้สกิมเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าตรงนี้ถ้ามันหนามันจะแห้งช้า
อ๋อมันจะแห้งช้า
ใช่ครับ
เนี่ยนะครับก็เป็นวิธีนะครับปรับพื้นผิวให้เรียบนะครับสำหรับพื้นผิวที่แบบไม่เรียบมีหลุมเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะๆนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับตอนทาเป็นสีดำๆอย่างนี้ หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะ ทำไมเป็นสีดำแล้วทำไมในรูปในรูปออกมาทำไมมันเป็นสีเหมือนทองแดงนะครับอ่าเดี๋ยวเราทำให้ดูหรือใครที่ดูจากคลิปที่แล้วก็จะรู้นะครับว่าสีทองแดงมันมาจากตัวไหนนะครับโอเค ครับโอเคนะครับหลังจากตอนนี้เราก็ ทิ้งสีไว้ให้แห้งแล้วนะครับ อ่าเป็นส่วนที่ปรับพื้นผิวใช่ไหมครับช่างโดตรงนี้
ใช่ครับ
ก็ต้องปรับแบบนี้ก่อนนะครับถ้าเราไม่สกิมเนาะใช่ไหม
ครับผม
ก็เราก็รอให้มันแห้งนะครับ
ครับ
ประมาณกี่นาทีครับเมื่อกี้
น่าจะประมาณ
ชั่วโมงนะ
สามสิบนาทีมันก็แห้งแล้วครับ
สามสิบนาทีไม่ถึงชั่วโมงครับผม
แต่ต้องต้องต้องปล่อยให้มันแห้งนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันมันค่อนข้างหนาถามันไม่แห้งแล้วลงไปทับเนี่ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะร่อน
ครั้บ อืม อ๋อ
เราต้องปล่อยให้มันแห้งสนิทเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็พวกรอยเกียงพวกรอยนี้ก็ไม่ไม่ไม่ต้องขัดก็ได้ครับอันนี้ปล่อยให้มันเป็น
อืม
texture ของมันเลย
ไม่ต้องใช้กระดาษทรายรูปเหรอครับ
ใช่ครับปล่อยปล่อยปล่อยเลยครับ
โอเคแล้วนี้เราก็มาลุย
เดี๋ยวมาลุยต่อต่อเลยครับ
ปาดสีต่อเลย
ปาดาดีดับปะปะปะปาดีดาดาปาดาดีดับปะปะปะปาดีดาดา